นี่นะครับผม อัลตราซาวด์นะครับ เครื่องครบ เพื่อความชัวร์ของลูกค้านะครับผม นะครับผม
เบี้ยว
สวยๆเลยครับ นี่นะครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับผมว่าเราจะคลาดเคลื่อนนะครับผม นี่เลยเหรอ
ตัวใหญ่แล้วนะ
ไปใหญ่แล้ว มีดูได้ไหมครับผม
วนเลยเหรอ
พอจะเห็นไหมครับ
ลูกค้ามาซื้อไป3 ตัว
แล้วคนชำนาญคนชาวบ้านดูมันจะไม่รู้หรอก มันจะไปเห็นภาพมันเป็นแนวตัดอ่ะมันแนวขวางลงไปอย่างเงี้ย
จะดูยากๆหน่อยครับผม
มันไม่ใช่เห็นแค่อ้อ
แต่ท้อง
แต่ท้องชัวร์นะครับผม
ชัวร์
นี่นะครับ ดูยากๆหน่อยนะครับผม
ส่งให้พี่เขาดูเลย
สำหรับหมอ นี่ครับหมอใหญ่ มาจัดการให้เลยนะครับผม นี่ครับผม ท้องนะครับตัวนี้ นี่นะครับผมเราตรวจแบบอัลตราซาวด์นะครับ นี่นะครับผมเครื่อง
แล้วเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น
เดี๋ยวเห็นหน้าเห็นตาก่อน
เราตรวจ เฮ้ยเชือกมันหย่อนบ่
ไม่ดึงให้ช่วยดึงหน่อยนี่
นี่ครับ อัลตราซาวด์นะครับผม